สวัสดีนะครับผม วันนี้พามาดูเสื้อ Liquid Blue ลายเสืออีกตัวนึงนะครับ นี่ เสือ Overprint นะ Liquid blue นะ ไซส์ L ตัวนี้เป็นไซส์ L นะครับ นี่ ป้าย USA Made in USA นะ ผ้าร้อย cotton สภาพสวยนะตัวเนี้ย ไม่ค่อยเจอไซส์นี้นะ สีมันจะเป็นส้มจริงๆเนี่ย ตัวจริงมันจะไม่ส้มสว่างอย่างนี้นะ ในแสงนะมันจะสว่างนะ จริงๆส้มมันจะส้มเข้มกว่าหน่อย ส้มเข้มกว่า สภาพสวยเลย ไม่ค่อยเจอไซส์ L ด้วย ไม่ค่อยเจอไซส์ L นะ น้อย ส่วนใหญ่จะเจอแต่ไซส์ใหญ่กัน จอห์นคอนเนลนะครับ ปี 1995 นะ ปี 1995 นี่โลโก้อยู่นี่ 1995 ด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้นะครับผม เย็บตะเข็บเดี่ยวทั้งตัวนะ คอเดี่ยว แขนเดี่ยวนี่ ชายเสื้อเย็บเดี่ยวนะ ชายเสื้อเย็บเดี่ยว ผ้าหนาๆนุ่มๆเลยนะ หนานุ่มเลยตัวนี้ ไซส์ L เดี๋ยวไม่ดูด้านหลังนะ สภาพสวย ปีหน้าปีเสือผมว่าราคาน่าขยับไปอีกนะ เสือก็ยังเล่นกันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ ราคายังกลางๆอยู่ปกติ ยังไม่ค่อยไปสุดเท่าไหร่ ยังไม่แบบว่ายังไม่เคยปิดราคาแบบว่าสูงๆเลย 4,000 5,000 6,000 7,000แล้วแต่สภาพนะ แล้วแต่สภาพ นี่ด้านหลังนะ มีรอยแตกนิดนึงตามปกติ นิดหน่อย นี่ด้านหลังนะ ตอกปีด้านหลังตรงนี้ นี่นะครับผม แต่จริงส้มมันจะส้มเข้มหน่อยนะ ส้มเข้มหน่อย ส้มเข้ม เนี่ยโดนแสงมันจะสว่าง จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวถ้ามีเสื้ออะไรเข้ามาใหม่นะครับผม จะมารีวิวให้ดูอีกนะ ฝากติดตาม TikTok นี้ไว้ด้วยนะครับผม ส่วนใหญ่ของมาถ้าเป็นคลิปอะผมจะลงใน TikTok ไว้นะ TikTok แล้วก็ YouTube ไว้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม